บางเบื้องจะบุญชะละบ่งรอบๆพี่กันมันสิเป็นตาอยู่บ่มันเมือกมันมึนแท้พี่น้องเลยอ้นี่อื้นี่ยทางพี่โอ้ใหย่อยู่งเนี่นี่ขันไรสิพูกเคลื่อนบักกระต๊อบน้อยแล้วเด้อแบบนี้หามใหญ่เคลื่อนมาพี่บ่ ต้องม, while, มอ hiring, อนนั่งหัวมั่งยังออกเด้จังที่หามได้อันนี้เอ้าเอ้าเอ้าหมาสร้างบนสีมาเห็ดไงฮาวเวาร์มาใสบุนสีเอาไปได้อ้นี่ก็เอาได้นักชน o i d a มาชายหนึ่งบอยชิ้นแล้วขุมเพียงหนีลูกเอเอเแล้วนี่ฮะน่ามัน paint, เป็นโศกเป็นเหวเนาะมันเป็นฮูเป şey like ็นธรรมในนีปองนี่เป็นฮูเป็นธรรมเด้

สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซี FC, สุขสุขคนสุมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ่อกันวันนี้พี่น้องเลยมาบ้านน้องอาเบยวันนี้หลังจากสมุนห่างหายไปเป็นเวลาสองเดือนเนาะจนทางพุ่นสาเร็จหรือว,ว่าแล้วให้แล้วหน้าวันนี้มีโอกาสพี่น้องเย้ยก็เลยเข้ามาบ้านน้องอาเบยปสิมา ตั้งเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บุว่ามันสิเฮ็ดได้หรือบ่เพราะว่าฝนมันตกตอนนี้กับบ้าเต้บุญอยากซีว้าบุญอยากสีว่าพี่น้องเอ้ยอ่าคือว่ามือย้ำที่ว่าตั้งเฮือนของน้องอาเบย์นี่ก็อ่าเป็นผู้ใหญ่เพิ่นอ่าหามาเองเนาะเป็นวันอาทิตย์เมื่ออื่นนี่แหละขืนเป็ดเอ้ยขึ้นซีเวทคำเดือนเปดพี่น้องเอ้ยเป็นกรุงกับวันอาทิตย์อ่า วันที่หกเนาะตรงกับวันที่หกเมื่ออื่นเดือนแปดขึ้นสิบเอ็ดค่ำอ่าถ้าสบุทรปราบพิดพลาดขอโทษขอไภพี่น้องเลยมันสิไปได้อยู่บนเร้อวันนี้จอดไว้พี่เป็นยังล่ะจอดที่หาวส์จอด,จอดนั่นนมันไปโบได้เลยพี่น้องเลยอ้นี่ทางนี่เนาะมันนี่ติดตามมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมาหอดเรเบุญเนี่ยอ่า <ไป S 1> ล่งเรือลึงก็รึไปวะไปโบได้เด้หาหมองจอดเลย นจะจอดไว้ที่ไหจอดไว้มองนี่บัดออกไปเสีออกได้บ่บัดน,นี้ออกไปนออกอยาก่างนี้ทางวังกันฮ็ดยังไงดิดถนนทนทางขึ้นมากระดักกระโดดแท้อันนี้ว่ามื้อนี้นะว่าสชัยสร้างพิ่นมากเถื่อนเฮือนเนาะเมื่อวานนี่สาบุญโทษใษเพิ่นได้อยู่มื้อนี่เนี่ยเด็ดสารบุญลงไปเบิ่งนะฮอดทางบ้านน้องอบเบยละ่ะเดี๋ยวไปพ่นละ น,นี่ก็เหตุจากในถนนหุนทางปะะอะหยัดซิวเลยพี่น้องเลยคนเดียวไปเห็นเพื่อนเบาเกลยวสีฟ้าเนาะมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวลงไปบึงก่อนแล้วพี่บึงด้วยละ่ะมันจอดไปหนีบอม่ใี่บกค่าขีาข่ตมบอไปไรแล้วมันไป,ม,นไปมันเชื่อกแ้่ก็ได้ลงไปโล่บนทางเสร็จนะดูไปหนีจะมันไหลลุ่จะคลองนี่เนวะ่มาเดี่ยวเดี่ยวมันก็บอกไป คอยชีจอดข้าววิ่เย็ดได้จะ้ะก็ทาให้ดินมันมัน่งมันดินมันมันม่งคือไปได้บ่พี่น้องเงยบาทนี้ลงไปแล้วเบิ่งก่อนอมันฝนตกมันก็ออยากีเนี่ยจังหน่อยแล้วอันนี้เนาะใช้เทีมหัวแบบนี้ว้าพี่น้องเลยไปบ่ได้แล้วจอดไว้นี่แหละอันตรายแท้อันนี้น จอดว่วไดได้จอดกลางขั้นเลยฝนมันที่ปรตกตกง่างไปก่อนตอนนี้ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้อ๋อตาอ๋อตาตรวจโขดได้เลยตกฝนดินพี่น้องบ่ได้มาให้แล้วอันนี้ก็มาเบิ่งก่อนถ้ามันสิเป็นตะได้หรือบ่ได้ก็จังว่ากันอีกทีนึงพี่น้องว่า ฝนมันตกมันกิดจีตั้งเฮือนตัง้งซ่านเนี่ยเอ้ในเปียกเปื้อนเนาะเพิ่นอยากตั้งเมื่ออื่นเหมือนกันทางเอื่อยเพิ่นว่าในสายพื้นสายไฟเมื่อนั่นกะเพิ่นกระโท่หาสมบุญอยู่ทางรถมันกอร์ไซมาบ่ได้โบจอดอยู่พผล่เมื่อโบได้ลำบากลำบนใะเรื่อพี่น้องเอ้ยหาเงินหาค้ำนี่ก็ได้นี่มาเทานี่ก็บโบได้อีกนี่มันเป็นคลองน้ำนี่ มือหนานี่ต้องไปจอดไว้ปุ๊บเาพุ่นกับขาดเอาพอได้ขันมาได้ก็มันมาจอดไว้แต่นี้อืมไปอยัางไเบิ่งก่อนมัอมาข้อนี่ก็โอเคอยู่งจะกว่าไปทางพี่รถมันเข่าทางพี่ได้บ่เนาะมันมาข้อนี่ก็บโบ รลดมาน้ำฝนมันกระเนยเนี่ยจักหน่อยเด้อสายไฟอ่ะเบิดโอ้ก็ต้องถามเบิ่งนี่ถนนหนทางพี่น้องเอ้มันสิตั้งได้หรือว่าจังไดเฮือนซานมันเป็นเนี่ยนี่มันกะสีเห็นได้บะมันเปียกมันจืดเนาะมันก็คือมันแดดเ้อพี่น้องเอ้ มึงเนี่น้ำนองนี่โอ้โยฝนก็ฝนอะไรอีรอมาดูฝนเลยเอ้ยเนาะมาดูฝนกับมีแต่ฝนพี่น้องอเลยมาดูแดดกับมีแต่แดดมาดูหนาวกับมีแต่ลมแบบนี้แหละเป็นของธรรมชาติสายไฟนี่โุ้ยตกตะเตชตะชะหมดเลยพี่ต้องหาเสาเพื่อขึ้นอีก มืัอนั่นสร้างเพิ่นโทรหาสบุปอยู่ว่าบ่ได้เข้ามากุดศมบ่เนาะมีเอฟซีมันถามมาว่าสาบุปบ้านน้องอบเบอร์นี่บา้านยังว่าสั่นอ่าเป็นบ้านกุดสุมกุดสุมพี่น้องเลยบ้านกุดสุมบ้านตังไวหรือว่าอย่างนี้แหละบ้านตังไวแต่ว่าขืนก็กุดุลว่าสั่นเนาะบนสิปไปเลาะมึงก่อบบนเป็นแนาใด นี่คือทางเขามาแต่สบุนบ่ได้อันท้ายมาดอกแต่ไกลๆย่ยกูตามัน,ามาน,มนบ่แดนั่คือเขามาบ่ได้นี่มาคนนี่ก็บ่ได้เลยรถสบุนนี่คาตึกเลยเขินดอกเกี่ยวขึ้นเนาะเขินแล้วสบุนมาอีกวันนี้มาตั้งเตงผลยังกบใหม่อยู่โบได้โ่ได้อันนี้ยเย่เยะเยะ ที ứng, boy, mm. uh, ่เป <ave> oh, ็นตะปุกเชื่อนปุกซานอยู่วะนี่อืีมาทางนี้ก็โบ่าณอีกมันมีแต่ห้องอุตส่าหโอ้ยเกือบล้มวันนี้เกือบแม่นั่งเศร้่งไงกอจะหมดผห็นงเลย โบได้มาโดนได้เปลี่ยนแปลงไปเบิดเลยอยันนี้ฟ้าเต้าพี่น้องโอ้โหปิดตตโพกเคื่อนป๊ฟ้าโบได้มาแต่โดนโหเป็นจักไดเนาะทางนั้นโบได้มาแต่โดนสบายดีบ่โดยฟ้ามาบนี้เฮื่อนจนแล้ว Sơn xem, sơn xem Bếch giáng chín Ừ ờ... Đời Ôi oh, đời Mình thì biết ta buộc hướng, buộc sàn dù bố Ở đây Đi Đã cố hướng Sao phải dù hướng đi à, tớ. ไดี๋ยวไม่พายูฮะเนาะฮึโอ้โหเอาเห็ดกินยังเห็ดลาบสิ้นโดยสบายดีเอาลาบสิ้นได้ได้คือใส่กระปุกเห็ดเอาใบกินกระแลงโดยสบายดีใส่เอาเบยเด้เบยเห็ดยังนั่นมาเลรมาเบยโอเบยนั่นสาวเด้อ โอ้เจ้าละซาบ้อใช่ไหมเฮ้ยยังขนาดแทงแม่ฮะโอ้ขันส่วมบ่น่ะไข่ได้คูณมดคูนไข่เอาสร้างว่าเทยังเฮ็ดลาบซีนซีนวาจะใส่ซีนถึกเลขลูกเอถึกเลขเอาถึกเลขถึกเลขยังขน่ะยังค่างเสื้อผ้าลอยนึงยังค่าเงินลอยนึงเฮ็ยค่าวลงเพชรอโลดายเอ้ากูใช้ลองเบิ้งก่อน โดยเริ่มไปซื้อเลขถือเท่าไหร่ถือสองถือสองพันสี่เซนหันสี่เซนห้าสี่เซนเช้าโอ้ก็เลยซื้อก็เลยซื้อสิ้นมาแล้วกินโอ้เฮ็ดยังกอาเบย์น่ะลงมาพี่เด้อเบ่งเอาพลอยในลูกกันฮัลโหลหัวปุรุออกมาใครใส่ลงมาเลยลงมาเลยเอานางลงสบายดี เออยังจำได้อยู่บเด้เนี่่ยอ้งกระตจนเป็นไข่โอ้จอยลงเด้นี่เอาเฮ็ดกินน้ำเลยแล้วแหละเฮ็ดกินเฮ็ดกินอันไหนโอ้เป็นไข่คืนนี้เบื้องหางโบได้เห็นจะโดนจอยลงเนี้อยู่ในต้นนาท้อกระโจกเออบื้งนู้นโอ้มาจะโดนแล้วเจ้าน่ะมาวานนี้มาวานนี้ไส์สะโพเด้ ก็ยยืืนอออู่บ้ totally ้าาคเเจงโอ้พ uh uh uh, uh> ิ่นบ่ได้มาน้ำโดยโอ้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 บังบังฮันิบเจ้าก็ได้เนาะเพิ่นบ่ได้มาน้ำโดยจะมาแต่มาก่อนโดยเอ้าพิ่นแล้วก็กินก็ได้เข่าวน้าก็ได้กินแล้วได้แล้วเบยได้กินแล้วโคกินโอ้กินข้าวแล้วจะไปนั่งอยู่นะคะเรียนไปนั่งอยู่ในหัดโดยโอ้โหยังมาได้ล้างถอยแล้วใช้จานอนใช โอจะนอนนี ja ่เบยนอนทั้งโดยเออฝนตกแห้งบ่คืนนี่นะปฟาเท่าหมดคืนเลยบ่คืนปฟาตจะได้ไปก็เลยว่าชิบขุดอึงข้าเจ้าพามขุดจิลอว่าเจ้าเนีอยจังไปขุดอึงนในไพฝนตกแห้งป่านี่พุดเหยหวยตังไวยพเลยอืมกะทิขวยมันอยู่บ่ขวยมันเจ้าคามกะทิมันขวยแล้วขุดหาขุดไปเลยเออขุดตามเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยก้มแท้นี่เป็น เป็นจงได้เจ็บหัวนักหัวคงจะมาแต่ไข่หลัดโลดโอ้ยวันสิมาตั้งเฮือนให้เมื่ออื่นมันสิเป็นตาเฮ็ดได้อยู่บ่นี่ก็ฝนตกกระดักกระโดดก็ยังผลให้มันได้แดดแค่นั้นั่นแน่จังว่าน่ะมันคนตไม่ได้ห่อนเลยลูกเออเจ้าเฮ็ดให้ชันใด้ก็ยู่ชันนั้นผู้ใหญ่เพื่อนชันนี้ก็พออยู่แล้วโอ้ผู้ใหญ่เพื่อนนะว่าอยากให้ตั้งเสาไว้เมื่ออื่นย่านมันเข่ามันสาก้อนแต่ว่ามันสิเป็นตาบ่มันฝนตกแนวนี้เนาะ แต่รถเขายัางเข่าบ่ได้ผู้จอดอไว้เทงบ่าได้ลูกปลได้ดินยังบวมอยู่ดินยังดูดิดูดิอยู่ฉีดไปตังค์แล้ว,ลวนั่นแหละจังวานะเบิงก้อนนี่แลหละเฮาก็ได้เบิงก้อนอเป็นจะได้คิดยังคือเหตุมือขำคางจะรอเนับไปนั่งทั้งเมย์รู้เลาวันอบอกเป็นจะได้คือว่าเห็ดเสาเหต์มองแทะคิดยังสูมือนี่วันคิดยังว่ได้คิดยังคือว่าได้กินนั่งตตอเลยเลยแทบ่ได้ว่ามาเนี่ยปลได้ไปหา้ปาได้ไปหา เฮ็ดได้ส่งรูปนางต่อว่าให้เบิ่งโอ้ยส่งมามันกินบ่ได้เด้อนี่เนาะว่านี่ก็ฮอดชิฮอดิล่ะจ้างรถไปตะแคกไปหาชิหั่นก็แซนนึงเออจ้าแต่บ้านผัวหั่นย่างไปหาตะแคกหั่นพอดีขอย่างไปบ้านพุ่นฮจุดชองพอด1 0อืมขอย่างเอาด้บ่ได้จ้างรถเลย โทรศัพท์ไปโทรมาบ่าได้อุ้ผู้โทรยังผู้สาวโทรมา,า,มาอย่า,า,ม,ามันอย่า,า,ม,า,ามันวะสิาาก็จะนอนอยู่พี่เจ้าน่ะโดยผู้คนก็ตกเตนาะเฮ็ดใังไหมันสิเป็นแต่ตั้งเฮือนตั้งซานอยู่บ่เนี่ยจ้ะอ่าช่างอันเฮ็ดห้องหน้าบ่อกแก้วนี่อันเดียวกันบ่รกระเพ็ดเฮือนบ่ขอรับอนผู้เฮ็ดเฮือนนะเพื่อนไปใช่ค่ะอืมเพื่อนล้วเฮือนเพื่อนกับบดีมาเลยบ่จังมาอืม ว่าเห็ดทอขมกขมมมอยู่ปาออกเลาะเบิ่งก่อนปะออกเลาะเบิ่งทั้งนอกปะเบิ่งเฮาสิเอาหะยันไม้เฮาเปียกฝนไปเบยออกไปเลาะเบิ่งบอนมันสิเป็นตะตั้งอยู่บ่ไปเลาะเบิ่งก่อนว่าเบิ่งสภาพมันก่อนถือเก็บเด้ทุกมีคันจ้องอยู่บ่ถือกุ๊บเนี่ยได้เบ้ยโอ้ถือกุบเนี่ยถือกุ๊บเนี่ยโอ้ น่ะมันไหลลงขี้เบิดเลยพี่มันโบพี่นะพ,พี่น้องเอ้เอาทอมาใส่นี้เออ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 ทอ่เออเออเอเออเออเั้งออเออเออออเอนเออเออเออเ่อเออนออ้ออเอตต่อตอตอองออเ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 ่อเออเออเ้อเออ่ออเออออน โู้จุ๊บจ้าอ๋อทอลงนี่บอกท้อให้ไพ่มาให้อันนี้เว้ยโอ้ไผ่มาให้มาให้โอ้ปลาเบิ่งได้ไหมอยังงนี้อันนี้ไม่ตรงบ่กครับเออไม่คือค้างไม่ตัวนั้นมีจักเส้นไม่ตัวสันว์นะเมียนอื้อ ดาบอตัวยาวนี uh ่สี à, ่ส uhm ิบเซนสิบสองเซนบอกเฮงเราโชว์ใจเฮงบอันนี้สั่งคือบอกคนลักออกก่อนมันจีเป็นตาคือว่พี่น้องแต่ว่ามันก็แน่นอยู่บอนนี่แต่บอนนี่นี่มันสิค่อย ก็ื่พดถือกุ๊บนะเป็นไข่อยู่กินแล้วบ่ายากินแล้วไข,ข่คืนนี้ไข่ได้จากเมืออม่อ,องไงกิคิดข่าวกินหน้าอยู่ว่าคือจอยแทบวันนี้มชมชมก็ว่าอยากลดหุ้นแน่นลยกินอยู่กัวไปหารับจ้างรับบายช่วงนะ ไปจ้างกันบ้านข้าหน้าบ่เขาจ้างแน่ใจวารหะวารหะพันจะไปบ้านก็ไปคป็นเยอะวารหะพันป่านขนา้างหน้าก็เป็นอีกโ <c ười> อ้พี่น้องเลยคือว่าไพาสกอนะกอบนท่ปากท่อบรสัญญาเมืออ่อแล้วใช่ค่ะเขาอยู่ไหนโอ้เพิเ่งน,น,นอนเพื่อนมาแก้วบ่ ะตาคนก็าหากุบถือเนี่ยปะมันเป็นตาอยู่บ่พี่น้องเลยนี่เบิงบ่งเบิง่งเบิ่งขนาดย่างยังเยังผาดเห็นคืนดังบับบับเนาะเออเบิงบ่งเบิ่งเบิ่งเส้นยาวนี่อันนี้เป็นคือค้างตัวเส้นสันนี่อาจจะเป็นตรงเนาะเป็นตรงเพิ่นยังติสียัวกับขาววะนี่เอาดีละดีละได้นี่ เป็นอื้อหือเบิ่งมันจ้อแห้งดีเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนอะเบ่ยมันจ้ามันสิเป็นตาตั้งอยู่บ่ดีอันนี้เบิ่งทางเจ้าบนซีเลาะเบิ่งทางนอกรอบๆก่อนโอ้ยต้องมาย่างบะใด๋ยิงวับยิงวับแท้อันนี้ โอ้ยเว้ยพีพลาดเตอะพลาดเต้นอ่างเบ่งกันโอ้โหตุบเงบ่งสิบุญสิเลาะเบ่งเลาะอพี่กันมันที่เป็นตาอยู <authority. half S 2> begun, ่บ oh. ่มันเมือกมันมึนแท้พี่น้องเอ้ยอันนี้ ทงีโอ้ยเยือยู่แ่วนี้ขันลายสิผู้เคลื่อนบัตรตบหน่อยแล้วเด้อแบบนี้หามใหญ่เคลื่อนมาพี่บะต้องมั่งหัวมั่งยังออกเด้จังขี่หามได้อันนี้เอาเอาเอาโอ อ,อันนี้มันใกล้น้องนี่ mm. แต่น้องกรบโบนิมีน้าพอเพิ่นปล่อยอยู่ mm. อันนี้เพิ่นกระหานลงหมดแล้วเฮ mm. ้ยเนาะโหดว่าเดะอัปเดตให้เบิ่งคักๆก่อนพี่น้องไอ้ก่อนสิว่าปลูกเฮือนปลูกซานยอ่ยอเฮือนยอ่อซานขึ้นนี่มันแม่นอยู่บอ่อันนี้ฝนตกแนี่นี่ ความกิมายของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพินะ่นอยากตั้งแบบว่าเพิ่นอยากตั้งเอือมเอายามไว้ว่าสันเพิ่นอยากตั้งเอ,อ,อ,าาอือมเอายามไว้แบบว่าอ่าเพราะว่าสบุญเข้าพันษาแล้วแหละคันว่าโบได้ตั้งเมื่ออื่นนี่คือคือออกพันษาพุ่นนะพี่น้องเลยอ่าคือออกพันษาถ้าว่าโบได้ตั้งเมื่ออื่นนะแต่ว่ามันจีได้บ่นะเราก็ต้องคุยกับสร้างเพิ่นอีกทือนึงว่าสร้างาเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เฮาบ่ เนี๋ยสบุนชีอันบางก่อนอต่างแนวนี้พี่นเนอะเอือนหองโอ้โฟรแร่เบิง้งขึ้นได้บ้อข้นมองนี่นะสบูนโอ้เบิ้งเบิ้งขึ้นได้บ้อนี่สบุนพระราดอีกวะ ชามทมแล้วล่วนี่ฮะ <Huh? S 2> ชามทคอ,อยู่นี่นนนนเอาขี้ดินน้ำใสมาทมอืม,อมไปพูดอ่ช่พูดโอ้โหมนนแท้ฝนตกบดขืนดิออมันจะเป็นแต่เหตุได้อีกบโ่นี่เน,ะะน,นเา,บาบะ,แ,บบะแม่นะเล,ลย ซื้อสิ้นยังอ่ะนะสิ้นงัวะชื้อเท่าายก็แซนชามชิดอืมฝนตกฝ<ผ>นตกพูดขายบอ,ออฝนตกพูดขายาสั่งเป็นฝนตกฝนลินมาวานนี่กับฝนตกด้วยโบมาหอดวานนี่เลยบ่เจ้านะามาอยู่กับลูกเลยบัดนี้เออพวน่ะบ่เฮือนบอ่ได้ม,มาน้ำ เป็นอยู่บ้านเป็นจิมาน้ำลังบ่ห่างแยาแล้วเ้ามาอยู่น้ำลูกเ้าสบายกว่าเนาะแม่อยู่ไปอยู่ไปอยู่น้ำลูกให่ะดีละจางเป็นเท้อันนี้พดแล้วชาบงตีนนลาย หมดแล้วนนีงน้เด่อนเอดก็้วตนมเอ้แม่แมอเพ่นนี่ก็ต้องเคลื่อนที่ไปเด้นี่เนาะดินดินใช่ดินเขากันที่ห้ามมันก็อันนี้วั ที่แรกมันเป็นดินทรายอยู่นี่ฝนตกบ่ยาบ่เศร้าอะไรมันก็ติดแล้วเนาะทบใหม่ค่ะขอยันมันดอกใหม่บ่ดอกดอกมันถูกฝนมันแห้งมันแห้งอันมอดบ่กินมันใบแอนไม่ออนอยู่ในห้านเขาอันเข้ากายมาเห็นเขาอันนั้นอยู่มบ่ดอกดอกอันแน่ใจว่าอยากมาย่อไว้มันเป็นแน่ในมันเสีเหตุได้วโว ก็ได like ้เบิงก้อนเฮาก็ได้าชาคุณเห็น่าบได้เมื่ออื่นก็คือออกพันษาบุนแล้วเพราะว่าพ่นอยากตั้งก้อนเข่าพันษาพ่นว่ะน่ะเเรามาอยู่น้ำลุกเราเลย้สบายไว้เนาะดูมันาะตักพืนอืม ตัดใบใส่เนาะอ่าการตัดพอกันเห็ดเนาะโอ้ยดองเลยเบิง้งสบุนซพพิจารณาเบิ้งกับคักก่อนนี่อืมอืมปวดทุงแลยเนาะ นมาเดิน huh. ผ uh ัดเออโอ้ม huh. uh ันเป็นโสนโยเราออกมาทมไปคุ้เอาพุ่นดิอ่าพุนอบอนม้วน่อ่าอ่ามาทมแล้วนี่หันไห้อย่าเป็นน้องเองน้ำฝนดิ ไปขุดเอาบอนงวัวจ้นั่นมันเป็นโสกใกล้เฮือนผูขุดเอาไกลๆหัวไกลๆผัดงูห้ายแบดนี้ดีที่จะ<อ>เอาไปได้อันี่ก็รักเอาเนาะนักชน o i d มาชายนึ่งลอ,อยเช้นกันข่มเพียงหนี่ลูกเออแล้วนี่ฮะหน่ามันเป็นโสกเป็นเฮียวเนาะมันเป็นหูเป็นธรรมในนี้นอปองนี่เป็นหูเป็นธรรมฮะเด้ทรงกล้วยขตู่หันกะมันเป็นหูเป็นธรรมจนรอบมือคุดอันนี้ก็จะงอยเลยนี่งฮันบอ เอาไม้ชักมาไว้โดยบ่อน้ำน้ำนี่มันยังง้อยแล้วฝนตกลีลอยจนน้องง้อยรองดันกีดินมาแต่น้องบูมาตันเนี่ยเนาะทำแต่น้องทำได้เอาคือด่อนเขาจะได้ให้ลึกนี่อยนะให้ลึกน้ำทรายไปจ้าโอ้เขาเพิ่นให้เอายูโบเพิ่นให้ดุดเอายูโบเพิ่นนอนเขาเจ้าพ่อไหมโอ้เขาเจ้าพอเลยดันมาใส่โยออื พอจอยในข้านีหแหละดินรเหลาคายหทำเจ้าข้าวเหนียดมอปุ่นกัดินดินร้วมอือ่ายร้วมหนึ่งเป็นถายร้วมกระต๊อบหน่อยแล้วกระเน็ดเฮือนมันก็ต้องได้ย้ายไปแล้วเนาะย้ายไปทางใดเด้ย้ายไปไหนได้บ้านนี้ก็จะเฮ็ดคอไก่เช็ดอน้ำพอจอยยนอกพุ่งคอพุกน้ำเพลินเอา พี่นี่ะเป็นโศเป็นเฮลลงเลยรือรอเนาะเพราะว่าดินจุดนั้นพอไปได้ล้มดินเฮาวนี่งก็ลงเลยรือรอมันมันทางน้ำเด้มันเป็นทางน้ำหน้ามันไหลมาอยู่บอกมันอาบมาใช่เดินนี่บ่อยู่นะอ๋อนี่เลนี่นี่เป็นทวนบ่น้น่ำอยู่เดินผู้มันอาบมาพี่บอกเขาใช้ยทอแล้วมันก็บมาเด้าโอน้ช่วงหลักทำทอแล้วอ๋ออเจ้าใช้ยทอน้อยนี่ มันก็มันเป็นห้วยนะฮะแห้งเพียงเออปากท่อนี่ต้องเทปูนขมุเทนี่เจื้อนขมา้าปากท่อนี่เาต้องเทอันปูนฮัดเเยออพังหมดเลยพี่น้องเอ้เนาะอ,อ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้สบุญณชิโกจบเจ้านี้ก่อนพี่น้องเอยแล้วสบุญพิจารณาแล้วจัง สีมาต่อกันอีกคลิปหนาเนาะคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมเหมือนยังเบี้ยเพราะอีตู้บ่าไ่นี่เบี้ยมบเคืออะเบี้ยมบเขือบ่ะอกขอบุญขอบคุณในรายเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอโตมแล้วพระจากพี่จากน้องไปก่อนเนาะพอกันในคลิปหนาพูดแหละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยอ่าอัพระจากไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี